สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสายๆนะครับ ของรายการสอนสร้างสุขนะครับ ก็เป็นปี 2 แล้วเนาะแล้วก็วันนี้สัญลักษณ์ K07 ก็คือระดับประถมวัยเทปที่ 7 แล้ว วันนี้เราพบกับคุณครูสองท่านเนาะคุณครูอรวรรณแล้วก็คุณครูภฤสรนะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาสักนิดนึงวันนี้จะมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างนะครับโอเค แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ชื่ออรวรรณงามสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูภฤสรพุ่มขจรค่ะ
ครับวันนี้ทั้งสองท่านมากับใครครับ
มากับใครคะ คุณครูศิริพัฒน์ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะครูศิริพัฒน์ค่ะครูปูค่ะ
โอเคคุณปูเป็นหัวหน้าแผนกของพวกเรานะวันนี้มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้เราฟังบ้าง พร้อมไหม
วันนี้ พร้อมค่ะ
โอเคเชิญเลยครับ
สวัสดีนะคะ ชื่อผลงานวันนี้นะคะ การพูดและการนำเสนอค่ะ คุณครูที่นำเสนอบทเรียน คือคุณครูอรวรรณงามสมบัติและครูภฤสรพุ่มขจรค่ะ วิชากิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันที่ 15 กันยายน 2556 ค่ะ ความคาดหวังในการสอนนะคะ 1. ความสามารถทางด้านการพูดค่ะ 2. การกล้าแสดงออกค่ะ
ค่ะและข้อที่2นะคะผลที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนเป็นไปตามคาดหวังหรือไม่เพราะอะไรเป็นไปตามคาดหวังค่ะเพราะว่าเด็กๆสามารถพูดและเล่าเรื่องของตนเองให้ผู้อื่นเข้าใจได้ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยเด็กๆไม่สามารถที่จะสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้ดีนะคะข้อที่2สามารถพูดเป็นประโยคและได้ใจความได้มากขึ้นข้อที่3นะคะแล้วก็มีความกล้าแสดงออกและกล้าแสดงความคิดเห็นค่ะ ข้อที่3นะคะบทเรียนที่ครูได้รับนะคะก็คือในเรื่องของการความสามารถทางด้านการพูดนะคะคุณครูก็จะจัดกิจกรรมส่งเสริมทางด้านภาษานะคะในด้านการฟังและการพูด <coughs> สำหรับเด็กปฐมวัยก็อย่างเช่นการเล่านิทานนะคะคุณครูก็จะมีการเล่านิทานให้เด็กฟังทุกหน่วยการสอนและ2การเล่นบทบาทสมมุติซึ่งบางหน่วยเนี่ยเราก็จะมีการให้เด็กเล่นบทบาทสมมุติร่วมกันเช่นในเรื่องของที่ผ่านมาก็คือทำตลาดในชุมชนก็จะให้เด็กๆบทบาทสมมุติของการขายของขายลูกชิ้นขายน้ำนะคะก็เชิญครูปุ๊นะคะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะแล้วก็สนทนาอภิปรายกันในห้องเรียนว่า ฝนเป็นแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นให้เด็กๆรู้จักพูดคุยนะคะแล้วก็มีการร้องเพลง ถ้าใครสามารถร้องเพลงได้ก็เขาก็จะมาขอร้องเพลงหน้าห้องให้เพื่อนๆฟังอะไรแบบนี้นะคะก็จะ ให้เด็กได้มีศักยภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของ <coughs> การกล้าแสดงออกนะคะก็คือคุณครูก็จะพยายามเป็นแบบอย่างที่ดีในการพูดให้เด็กฟังแล้วเวลาที่เด็กๆจะมานำเสนอหน้าห้องเนี่ยเราจะไม่ได้เร่งรีบเด็กๆก็จะถามความพร้อมก่อนว่าเด็กๆคะใครที่พร้อมก็ให้ออกมาพูดก่อนเพื่อนที่ยังไม่พร้อมรอก่อนได้แล้วก็จะพยายามไม่เร่งเขานะคะแล้วก็ให้กำลังใจคำชมเชยให้เขาบ่อยๆนะคะแล้วก็เวลาที่ครูฟังเนี่ยก็ต้องฟังอย่างตั้งใจโดยเฉพาะเรื่องของ การกล้าแสดงออกเนี่ยน้องไบรท์เห็นได้ชัดเลยคือซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาไม่กล้าพูดเลยจับไมค์แล้ววางแล้วก็เอาแมสปิดหน้าแล้วก็จับไมค์แล้ววาง พอครั้งที่สอง น้องไบรท์สามารถที่จะพูดคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็วางพอครั้งที่สามสามารถพูดสวัสดีค่ะแนะนำตัว แล้วครั้งที่สี่ก็คือเชิญครูปูไปดูอะค่ะ เขาสามารถพูดได้ยาวขึ้นใช่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่พูดแค่นั้นค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็พอเลยจบแต่ถือกระดาษไว้แต่ไม่พูดแล้วก็เอาแมสปิดหน้าแล้วก็เอาไมค์วางแล้วก็เอาแมสปิดหน้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ว่าอะไรจนมาครั้งนี้ค่ะเชิญครูปูมาดูเขาสามารถพูดได้ยาวขึ้น จำกล้าพูดมากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นค่ะ อันนี้ชมเชยเลย นะถัดไปนะคะแล้วถ้าการสอนในครั้งต่อไปเนี่ยก็คือจะนำบทเรียนไปต่อยอดอย่างไรก็คือตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะมีการประกวดเล่านิทานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะให้พี่ไปเล่านิทานให้น้องฟัง นะคะอันนี้ก็คืออยากจะทำแบบนี้แล้วก็ ถ้าเราส่งเสริมให้เด็กบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความมั่นใจ มากขึ้น แล้วก็คงทนนะคะแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยลดความประหม่าในการพูดและการนำเสนอค่ะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
<laughs>
โอเคขอบคุณมากๆเลยคือจากช่วงที่ผ่านมาที่เราเห็นมีกิจกรรมเรื่องชาวนาเนี่ยนะจริงๆเด็กๆก็มันมีส่วนร่วมในกิจกรรมเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราพึงพอใจไหมกับตรงนั้นแล้วมันมีส่วนที่ให้เด็กๆเขาได้พูดได้แสดงออกยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังบ้างสิครับ
ก็อย่างของน้องเนี่ย ในห้องนี่ก็จะจัดกิจกรรมโดยการให้เด็ก ไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็ครั้งแรกก็มาเล่าให้เพื่อนฟังก่อนนะคะก็พอมาเล่าให้เพื่อนฟังเสร็จแล้วแล้วเราก็มีการ พูดคุยกันในเรื่องของการเจริญเติบโตพาเด็กไปดำนาพาเด็กไปปลูกข้าวปลูกตั้งแต่ข้าวดำนาแล้วก็ปลูกข้าวสาลีซึ่งเดี๋ยวข้าวสาลีเราก็จะเอาไปทำปั่น เป็นน้ำข้าวสาลีแล้วซึ่งเพิ่งจบไปเชิญครูปูไปดูก็คือการนำเสนอในเรื่องของ ฟางสามารถนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างถ้าสมมติว่า ชาวนาเขาทิ้งหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ต้องทิ้งฟางเด็กๆสามารถจะเอาฟางเนี่ยไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างเราก็ให้เด็กไปสืบค้นแล้วก็ออกมาพูดหน้าห้อง เมื่อสืบค้นเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะมีการนำภาพนำอะไรแล้วก็มาคุยกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรกันดีเพื่อให้มันเกิดประโยชน์โดยการนำฟางที่เหลือใช้เนี่ยมันทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ให้เด็กนำเสนอหน้าห้องซึ่งครูปูก็เชิญครูปูไปร่วมฟังด้วย
ครูภฤสรมีเคล็ดลับอะไรไหมอ่ะจากที่ครูอรวรรณเล่ามาที่เราทำงานมามีเคล็ดลับอะไรไหมที่เราสังเกตเห็นได้ว่าเด็กเขาจะพูดได้ดีพูดได้เยอะ เออ
ก็คือให้น้องฝึกค่ะ และฝึกจากการตอนแรกก็ฟังไปก่อนพอฟังแล้วก็จะมีคำถาม ก็จะถามน้องให้น้องตอบบ่อยๆ เด็กคนนั้นก็จะเริ่มมั่นใจเมื่อตัวเองตอบได้และคุณครูชมเชยค่ะหรือไม่ก็จากที่สังเกตนะคะให้เด็กออกไปร้องเพลงค่ะ เด็กเด็กส่วนใหญ่จะชอบนะคะการเต้นหรือการร้องเพลงที่หน้าห้องเรียนนะคะ มันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้เขาเมื่อให้เขาออกไปพูดหรือไปเล่าอะไรหน้าชั้นเรียนเขาก็จะกล้าจับไมค์กล้าอะไรมากขึ้นนะคะ
อืม โอเคเพราะถ้าครูภฤสร อธิบายให้เราฟังแบบนี้แสดงว่าจริงๆแล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นและเราเชื่อว่าเด็กที่ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยพูดเนี่ยหน้าห้องหรือต่อหน้าสาธารณชนเขาไม่กล้าไม่มั่นใจถูกไหม แต่จริงๆสมมติว่าถ้าโอเคถ้าทำอย่างที่ครูภฤสรว่าเนี่ยให้เขามีความกล้าแสดงออกกล้าที่จะเผชิญหน้ากับ คนอื่นนะเนาะยืนได้เต้นได้พูดได้ร้องเพลงได้อะไรก็แล้วแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญคือไอ้ตัวพูดนี่แหละ คนเนี่ยนะจะพูดได้มันต้องเป็นยังไง เออ ต้องมีอะไร
มีความรู้รอบตัว
ต้องมีความรู้ถูกไหมความรู้อยู่ที่ไหนอยู่ในสมองซึ่งทุกคนน่ะมีหมดแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองว่าแต่ละคนน่ะรู้อะไรคิดอะไร ใช่ไหมเชื่ออะไร อยากคิดอะไรอยู่อยากบอกอะไรอารมณ์ความรู้สึกเป็นไงเพราะฉะนั้นการพูดคือ output คือสิ่งที่แปลผลออกมาแล้วทำสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวกระบวนการที่ทำให้เด็กอ่ะเขามีไอ้สิ่งที่มันอยู่ข้างในอ่ะเราทำยังไง และให้เขาสามารถที่จะพูดออกมาได้อธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ ทำยังไง
คืออย่างที่ห้องก็จะถามบ่อยๆค่ะ
อืม
การถามบ่อยๆจะทำให้เราทราบว่าเด็กคนนี้รู้อะไรมากขึ้น รู้อะไรบ้าง คิดอะไรอยู่
โอเคเพราะฉะนั้นการถามเนี่ยมันมีสอง step นะรู้อะไรบ้าง และคิดอะไรอยู่
คิดอะไรบ้าง
ไหมรู้นี่คืออะไรนะถ้ารู้นี่คือจำได้ถูกไหมจำได้ข้อมูลอยู่ในหัวแล้วแต่คิดอะไรคือฉันเห็นไอ้เจ้านี่แล้วฉันคิดยังไง ไอ้ตรงนี้ยากกว่าถูกไหมถ้าถามว่าเอาหนูชื่ออะไรลูกแนะนำตัวซิโอเคหนูชื่อภารุสรพุ่มขจรเพราะหนูทำไมหนูจำได้ใช่ปะแต่ถามว่าวันนี้หนูเป็นยังไงบ้างมาโรงเรียนรู้สึกยังไงบ้างอันนี้ต้องทำไม ต้องคิ
ต้องประมวล
ดถูกไหมต้องคิดเพราะฉะนั้นนี่จะเห็นว่าเฮ้ยการที่จะทำให้เด็กพูดอย่างภารุสรว่าใช้คำถามคำถามก็ต้องมีหลาย step ถูกไหม คำถามที่ถามสิ่งที่เด็กรู้อยู่แล้วคำถามที่กระตุ้นให้เด็กคิดใช่ไหมทีนี้ถามครูอรวรรณนิดนึงว่าอย่างเด็กๆอย่างเงี้ย
คิด
เวลาที่เขาจะออกมาพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเราจะมีสื่ออุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะเลยสื่ออุปกรณ์ต่างๆที่ หยิบจับให้เด็กเนี่ยช่วยไหม
ช่วยค่ะ
ช่วยยังไง
สื่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้าน้องดูจากที่น้องสอนเนี่ยถ้าเราไม่มีสื่อ หนึ่งความสนใจจะไม่ค่อยมีแล้ว สองพอไม่มีสื่อปุ๊บความเข้าใจจะน้อยลง เหมือนกับว่าเด็กเนี่ยความรู้รอบตัวเขายังไม่ได้มีประสบการณ์ที่เขาจะแบบไปเห็นสิ่งแวดล้อมข้างนอกได้เยอะเราก็จะหาสื่อมาให้เขาเห็นหาสื่อมาให้เขาจับอย่างเช่นฟางเนี่ย เด็กไม่รู้จักจริงๆ น้องก็จะไปหาแล้วก็ไปใส่รถเอามาเลยอะค่ะให้เด็กได้จับได้รู้ได้เห็นได้ฟางเป็นยังไงต้นข้าวเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเด็กเห็นเด็กเขาจะ จำได้ดีขึ้น
เห็นถูกไหมการเห็นเนี่ยมันช่วยคือยกตัวอย่างใช่แบบเนี้ย มาไหน ลูกหยินลอง พูดถึงแอปเปิลให้ฟังหน่อยสิเอาละแอปเปิลในหัวฉันหน้าตาเป็นยังไง เป็นผลไม้ สีแดงสี ต้องนึกออกไหมแต่ถ้า
ใช่
ครูหยิบมาอ่ะพูดถึงสิ่งนี้พูดถึงแอปเปิลให้ครูฟังซิเด็กก็มองเสร็จแล้วก็พูดอธิบายจากสิ่งที่เขาทำไมหยิบจับได้มองเห็นได้ถูกไหมมันก็เป็นการฝึก ให้เขาอะไรอะ transfer ในสิ่งที่เป็น input เข้าไปคือสิ่งที่เขามองเห็นเข้าสู่กระบวนการทางสติปัญญาแปลภาพไอ้สีเนี่ยมันสีอะไรก็พูดออกมาถูกไหมฉันจำสีนี้สีแดงนะแอปเปิลเป็นรูปผลไม้รูปทรงกลมสีแดงนะมีรสหวานอะไรแล้วแต่สุดแล้วแต่ที่จะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในภาพที่นำเสนอมาเนี่ยคือครูก็ทำดีอยู่แล้วแหละนะ
ใช่
ในสิ่งที่พยายามที่จะสอนให้เด็กพูดได้นำเสนอได้ กล้าที่จะพูดกล้าที่นำเสนอที่ถามครูศิริพัฒน์นิดนึงว่าเทคนิคจากท่านแม่ของเราว่า ถ้าไปเจอเด็กที่แบบไม่พูดจริงๆแบบ จากประสบการณ์เนี่ยครูศิริพัฒน์จะช่วยยังไง ไม่ยอมพูดไม่ยอมอะไรเลยเนี่ย
เจอค่ะด็อกเตอร์เจอเหมือนกันไม่พูดไม่เอาไม่ใดๆทั้งสิ้นใช้วิธีนอกรอบด็อกเตอร์ ไปทำความสนิทสนมไปพูดคุยกับเขานอกรอบซึ่งไม่เป็นพิธีการ ไม่บอกว่าหนูจะต้องอย่างนี้อย่างงู้นงั้นคือคุยทั่วๆไปก่อนสร้างความคุ้นเคยแล้วมีเหมือนเด็กเขาไว้ใจละเขาก็จะพูดกับเราเขาจะบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นเฮ้ยหนูพูดแบบนี้แหละลูกเก่งมากเยี่ยมให้กำลังใจไป ความมั่นใจมาละจริงค่ะเพราะว่าเด็กบางคนไม่พูดไม่เอาพอเห็นไหมเห็นหน้าห้องเรียนไม่ออกไม่เอาไม่ทำแต่พอนอกรอบคุยจ้อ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 ยแสดงว่าเขาเครียดเขามีเหมือนกับว่ามีความกังวล
อืม
ก็เลยลองเล่นเป็นแบบว่าเล่นเป็นบทบาทสมมุติบ้างหนูเป็นคนนั้นครูเป็นคนนี้ทุกอย่างที่นำเข้ามาก็คือรูปแบบกระบวนการเรียนรู้ของเด็กทั้งหมดเพียงแต่ว่าคุณครูจะจัดและปรับบรรยากาศแล้วก็อารมณ์ของผู้เรียนยังไง
อืม
บางคนไม่เอาดิ้นพลันพลาดร้องไห้เงี้ยครูก็มีวิธีบางคนหลอกล่อด้วยขนมบางคนหลอกล่อด้วยของเล่นบางคนหลอกล่อด้วยคำพูดเขาก็โอเคนะแต่ต้องให้เวลาเขานิดนึง
อืม
เด็กนอกจากที่จะไม่พูดแล้วบางทีเราไม่ทราบว่าเขารับรู้หรือเปล่า การเรียนรู้มันไม่ได้แบบคุณครูโยนตูมไปทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมด ไม่ใช่บางคนอาจจะไม่ฟังบางคนอาจจะแบบว่าพอถึงเวลาไม่ฟังตายแล้วครูถามตอบไม่ได้
อืม
แต่ถ้าบางคนฟังเข้าใจแล้วมีพื้นฐานเดิมที่ดีมีประสบการณ์เดิมๆที่ดีอย่างที่ดร.บอกว่าแอปเปิลตายแล้วฉันจะตอบแอปเปิลได้ไงถ้าคนไม่เคยเห็นแอปเปิลมันตอบไม่ได้ถ้าคนไม่เคยรับประทานมันตอบไม่ได้อย่างครูน้องบอกว่าฟางข้าวเด็กก็รู้จักฟางข้าวฟางข้าวหน้าตามเป็นไงอะครู ครูเขาก็น่ารักเขาเอาสื่อมาให้เห็นเลยมาจับมาสัมผัสมาบี้ไปแล้วมันมาจากไหนอะครูน้องมันมาจากต้นข้าวไงลูกที่เขาใช้ประโยชน์เสร็จแล้วรวงข้าวที่เอาไปทำข้าวเปลือกข้าวอะไรก็ว่าไปแล้วต้นมันตายแล้วตายแล้วทำอะไรครูน้องเขาก็เอาประโยชน์มาตรงนั้น มาชวนเด็กๆทำกิจกรรมนั่นคือประสบการณ์ตรงนั่นคือเรื่องที่เด็กๆรู้แล้วได้ความรู้แล้วเก็บไว้
อืม
แล้วพอถึงเวลาที่เขาจะถ่ายทอดเนี่ยความมั่นใจไม่มีเพราะฉะนั้นคุณครูเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างบรรยากาศสร้างความคุ้นเคยสร้างความไว้วางใจให้กับเด็ก พอเขามั่นใจฉันมีความรู้ฉันแน่นฉันสามารถพูดได้ฉันมีความสบายใจในห้องเรียนซึ่งไม่ใช่ทางการ ทุกอย่างจะพรั่งพรูออกมาอย่างที่คุณน้องบอก คนหนึ่ง
พี่เมย์
สวัสดี แล้วก็มาเริ่มแบบว่าไม่จับไมค์เริ่มบอกชื่อได้พอวันนั้นไปดูบรรยากาศเป็นไปอย่างที่แบบ เราไม่รู้เลยว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคุณน้องเราไม่รู้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่เคยพูดเลยเราไม่ทราบเลยเราไปยืนดูแบบอุ้ยเก่งอ่ะ
ดีมาก ครูบอกว่าอุ้ยคนนี้เก่งมากเลยอะนำเสนอเก่งมากบอกไม่ก่อนหน้านี้คนนี้ไม่พูดเลย
คือนำเสนอได้หมดเลยอ่ะ ไม่พูดเลย นั่นแหละคือการสร้างบรรยากาศของครูน้องกับครูอ้อย
โอเค
แล้วเสร็จพอเด็กเด็กเขาไว้วางใจเขามีความมั่นใจเขามีความรู้ทุกอย่างแอบสอบเข้ามาหมดละ พอถึงวันที่เขาพลั่งพลูเราจะได้เด็กคุณภาพออกมาให้เห็นเลยด็อกเตอร์
พวกเทคโนโลยีช่วยได้ไหมอย่างเช่นในห้องเรียนยังไม่กล้าให้กลับไปอ่านวิดีโอมาแล้วมาเปิดในห้องอะไรอย่างเงี้ย
เก่งมาก ด้วย
เป็นไปได้
มีค่ะ
เออลองดูนะลองดูคิดว่าเด็กๆถ้าเกิดเขามีโอกาสได้กลับไปฝึกซ้อมไปพูดต่อหน้าวิดีโอ
มี ก็มี
อืมจริงนะ
แล้วเห็นว่าเฮ้ยมันเป็น skill ที่สำคัญสำหรับคนในอนาคตนะที่จะต้องสื่อสารผ่านหน้าจอให้ได้ถูกไหม
มีคำพูดเนี้ยด็อกเตอร์พ่อแม่จะบอกว่าโอ้โหอยู่บ้านพูดไม่หยุดเลยค่ะ ไปปล่อยพลังที่บ้าน
แต่อยู่โรงเรียนมีไปมีมาไม่พูดโอเคก็แล้วก็ขวัญกำลังใจนะคำชื่นชมรางวี่รางวัลอะไรต่างๆคุณปุ๊กลองดูเทคนิคของการให้พวกตุ๊กตุ่นตุ๊กตาหรือสติกเกอร์เอาไปแปะไว้หลังห้องบ้างได้ไหม
ใช่ใช่
เป็นสัญลักษณ์ของเราอ่ะเป็นดาวเป็น่
มีค่ะเขามีดาว มีดาวใช
พิกุลแก้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยลองเอาไปแปะแปะไว้แล้วลองดูว่าพอเราจะมีรางวี่รางวัลให้กับเด็กๆยังไงแล้วเดี๋ยวทำเรื่องมาทำเรื่องงบประมาณ
คือ ด็อกเตอร์ครูอนุบาลอะมากกว่าสะสมสแตมป์ของเซเว่นอีเลฟเว่นอีกอะ คือครูอนุบาลมีทุกสิ่งอย่างมีทั้งคำพูดสวยๆเพราะๆหวานๆชื่นชมกอดสารพัดให้ของสินบนทุกอย่างครูอนุบาลเขาจัดเยอะเพราะว่า <laughs> คือมันเหมือนกับว่าเด็กอะ
มันจำเป็นมันจำเป็นเขา
ใช่เด็กใช่
ของเล่น
ต้องการ
จำเป็นใช่
ของเล่นตุ๊กตาเนี่ยไม่พลาดเลยนะคะบางทีไปเจออะไรมาก็ซื้อมาไว้ก่อนเพราะอ้าวใครตอบได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาโอ้โหแบบตอบกันใหญ่
ด็อกเตอร์ปั๊มดาวค่ะปั๊มดาวที่ทำในสมุดหนูทำได้แค่ปั๊มอะไม่ล้างมือค่ะ
ค่ะปั๊ม
ภูมิใจมาก <laughs> ภูมิใจมาก
ไม่ให้แม่อาบน้ำเลยอ่ะ
นะ ใช่ไม่อาบน้ำไม่ล้างมือ
โอเคโอเคถ้ายังไงก็ฝากไว้แล้วคิดว่าปฐมวัยทีมปฐมวัยของเรานี่แบบทุกวิถีทางเนาะที่จะให้นักเรียนมีศักยภาพมากที่สุดนะก็ขอบคุณมากๆฟังแล้วก็ชื่นใจแล้วก็เห็นผลงานที่ออกมาก็ชื่นใจจริงๆว่าเด็กเราทำได้จริงๆนะครับโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดรายการนิดนึงขอบคุณวันนี้ขอบคุณครูอรวรรณและครูภฤสรขอบคุณครูสิริพัฒน์แล้วก็ขอบคุณดร.ยฤทัยจงถนอมครูใหญ่คุณนาราวุฒิธรรมทุและผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการอีกท่านหนึ่งครูอรวรรณนะที่โอเควันนี้นอกจากเป็นโมเดลเนาะแล้วก็ยังอยู่เบื้องหลังด้วยนะก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ยังมาพูดด้วย
สวัสดีค่ะ